เวลาท่านออกคลิปบรรยายคลิปนี่นะครับผม เอ่อมีญาติโยมบริจาคมาเป็นเงินแสนเงินล้านนะครับผมเคยไปนั่งไลฟ์คลิปกับท่านนะครับโยมถวาย
อืม
กุฏิมาร้อยห้าสิบหลังอย่างนี้เป็นต้นครับพระอาจารย์พระอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับศรีสวัสดิ์เมืองกาญจนบุรีนี่เวลาพระอาจารย์ไลฟ์สดนี่มีญาติโยมถวาย
อืม อืม
สร้างเสนาสนะสร้างพระใหญ่นี่เป็นแสนเป็นล้านพระอาจารย์มีบ้างไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับของข้ามีสักสองพันกูก็ทุจ้าทุจ้าเลยครับ คือที่นี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีคนถวายเงินข้าเป็นสิบล้านนะครับ นะฮะแต่ข้าไม่ได้รับ ข้าไม่ได้รับเพราะว่าเป็นช่วงที่เราไม่ต้องยังไม่ต้องการทำเอามาทำอะไร เราเป็นสงฆ์ไม่ได้เอามา เอามา กักตุนหรือสะสมท่าน นะครับแตกต่างกันหลายคนเนี่ยไม่พอใจที่ข้าไม่รับเงินเขาเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่ ดูถูกกันไหมหรือว่าเห็นต่างกันไหมบางทีมันมันไม่จำเป็น